อึ๊บ อืม ไปพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาบ่เตียงก็เอามาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็สินำรถไปมอบให้เพิ่นบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามีเสื้อผ้า มือสองพร้อมเนาะอ่าทางอ้ายอินปันสตูดิโอเพิ่นแจกให้มาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นกล้องนี่แหละบ่เตียงก็สิเอาไปให้เพิ่นก็ มีอันน่ะผ้าหอกผ้าห่มเพิ่น แถมมาพี่น้องเอ้ยก็สุดลงตมให้แหละไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า อ่าเพิ่นรอท่าอยู่ อ่าหรือบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงเพื่อมาฮอดบ้านฮอดเมืองเฮาเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ย แกงได้อยู่บ่จะบ่ลืมเด้อบ่จักเนาะ อ่า อึ๊บ อืม ไปพี่น้องเอ้ย ลุยน้ำกันบาทนี่ อึ๊บ ไปพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ได้ครับแต่เฮิงเติบเลย คักเนาะ อืม ทางก็จะห้อมแน่พี่น้องอยู่บ้านเฮาเนาะ อืม โอ้นิ่มคักพี่น้องเอ้ย เสียงนิ่มคักขนาดเลย โอเคฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า คือเข้าทางใดเนาะบะ เอามาจอดนี่ก็ได้เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาเข้าเอง โอเค ฮอดเรียบร้อยบัดนี้ โอ้ไป พี่น้องเอ้ยพักเฮ็ดหยังอยู่นี่
อ่า
เอาสบายดีสบายสบายดีพี่น้องแน่
สบายดีสบายดี
เออ
มาผู้เฒ่าผู้ว่าเป็นนั่น
ฮะ
มาคุณบ้านคุณเมืองคุณ
นี่มา
อ้าว
เจ้าคุณใจดีนี่ได้
โดย
สบาย
เออ
เออ
อยู่ดีมีแฮงเด้อมาคำมาคุณกันนี่นะอยู่ดีมีสุข
โดย
ขอบใจละลาย
ให้เนี่ย
งามอยู่บ่
หน้ามื้อนี้โอ้
โอ้ยังเฮ็ดคันรับข้างในนี่
เอาธรรมดาได้คำเลยผูกแขน
เออยังว่าใบพูดใบย่ออยู่
เออว่ามาคำ
เออ
ป้าพี่น้องเอ้ยค้ำคูณ
ผูกแขนคำคูณแล้วว่าเรา
ผูกแขนเลย
เออ
ผูกแขนเลย
เออผูกแขนเลย
เออผูกแขนรถนี่
โอ
คำผูก
แล้ว
มาส่ง้มาเสริมเพิ่นเบิ่งแยง
แขนรถแล้วคำคูณเพิ่นเอามา
อ
ดูแล
ให้แล้วผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นชื่อ
ืม
คิดเห็นเป็นไปทุกอย่าง
ให้แล้วก็คำเลย เออ
มาคำมาคูณเพิ่นมาคำมาคูณ
โดย
แล้ว
น่ะอยู่ดีมีแฮง
เออ
โดย
เออบ่เจ็บความใจความไข้บ่มีผู้
เรียนบ่
ผู้ส่งเสริมแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันนั่นแหละ
โดยเออ
ให้ร่ำให้รวยต่อหน้าไปนี่แล้ว
เออให้ร่ำให้รวยหัวหน้าไปให้ในเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งลูกเบิ่งหลานอายุ
โดย
คิดได้ให้มันได้อันนั้นผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ให้เงินคำหลังไหลไหลเข้ามา
มั่นขวัญยืน เออ
โดยไป
ชมความมักความปรารถนา
เบิ่ง สักเล็กสักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่ก็ เป็นบ่เตียงเอาของแท้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็น อ่าตีนกระแท้แล้วกระแท้โค้งกระแท้
ให้ ช่วยเหลือความสุขความยาก
อ่า
เป็นคิดเห็นเป็นไปสะทุ
มีแต่ว่าเอาเฮือนมาให้ครบเรียบร้อย
เรือนทั้งศีลทั้งอย่างครบเบิด
แมน ครบเบิดทุกอย่าง จุดลงตมพร้อม เนาะ อ่า
นะ ดีแล้ว
<laughs> มีแต่
คุณน่ะคุณหลังได้ได้บ่แม่นคุณแต่นี่ได้คุณบ่
โดยโดย
เออผู้มา
เออคูณหมดแล้วสองก้าม
อืม
มาให้
สองพาย
ผู้มาให้มาชมมาเสริมมาเบิ่งแยงดูแล
ผู้ส่งเงินส่งคำให้ก็ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ มันให้ยืนให้ร่ำให้รวยต่อหน้าไปเออ
คุณน่ะคุณหลัง เออ
คืออย่างใดให้มันได้อย่างนั้นเงินคำหลังหลังหลังไหลมาเทมา
<laughs> พี่น้องเอ้ย
แล้ว
อืม โอ้ใช้อันนั้นเจ้าของนะมาเบิ่งดูหั่นงามอยู่บ่ เออมาเบิ่งดู บัดอ้ายบ่อยู่พี่น้องเอ้ยอ้ายบ่เตียงเพิ่นไปมื้อหน้าเนาะไปเลี้ยงงัว อ่าเพิ่นบ่จักโดยงามอยู่บ่
งาม <laughs> ฮะ
<laughs>
บ่ได้แล้วแบบนี้นั่น
ให้ร่ำให้รวย
เกินคาดบ่เบิ่งเบิ่งคนนี้ไม่นี่
เออขอขอบคุณขอบคุณได้ๆแล้วคันมีแต่นี่ก็บ่มีได้วันนี้แหละ
โดย อ่า โดย
ดูแล
ตะกี้ความคิดของเจ้านั้น
เบิ่งแยง
อันได้ไปแล้วมือมือชองก็ดีใจแล้วบ่ตะกี้น่ะ
มือชองก็ดีใจอยู่คันเพิ่นชื่อก็ดี
อ่า
ของไหนว่า
นี่ ทั้งชาตินี่ก็หาบ่ได้หั่นแหละ
ขิงห้าง
ของในเพิ่นช่วยบ่
อืม
เนื้อเพิ่น แบบใดก็เอาหั่นแหละวันนี้เพิ่นชื่อให้แบบนี้ก็
จะทูแล้ว
ขอบบุญขอบคุณหลายๆหั่นแหละ
ย่อมือชุดชอบไปแล้ว
เพราะว่าเนาะพี่น้องเนาะตะกี้ก็อ่าทาง อ่าทางอ้ายบ่เตียงเพิ่นก็ไปอยู่ป่าสวนอ้อยบ่
โดยอยู่เฉือนอ้อยได้ปีปลาย
อ่า โดยเดี๋ยวเบิ่งพุ่นในเด้ออันถ่ายคลิปอยู่
ได้ปีปลาย
บ่ได้ไปไปอยู่อันน่ะ
อยู่ป่าอ้อย
โดยแล้วก็ไปไปนอกจากป่าอ้อยน่ะไปไสนี่
บ่ได้ไปใช้แต่บ่ได้ไปใช้แต่
ไปเฮ็ดงานน่ะเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไสนี่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไสนี่
จากบ้านก็ บ่ได้ไป
อ่าอยู่โดยอยู่ไทยอยู่หยังก็บ่ได้เคยไปบ่
ไปกันไปแต่ข้าวแต่ลูกยังน้อยตะกี้เพิ่นได้ข้ามาแล้วก็
อ่าก็นั่นแหละก็นั่นแหละอ่า
ข้า ข้าโควิดมาก็บ่ได้หยังได้ไปเพราะได้แต่
แต่แต่ก่อนน่ะเคยไปบ่ไปจักปีไปไทยน่ะ
ไปสองปีสามปีแล้วก็ได้แต่ไผผ้ามือนึง
อ่ายังไปสองสามปียังบ่ได้รถไถคันหนึงนะ
ไปตะกี้น่ะ บ่ได้
<laughs> เอ
พอได้แต่คือเพิ่นเห็นหั่นแหละ
อเฮือนก็ เว้าเพิ่นเว้าอันนั้นก็ ขิงห้างตะกี้เนี่ยเนาะ
เลยเฮือนขี่ห้างตะกี้หั่นแหละ
อ่าโดยโดย
ที่เห็นนั่นแหละ
อืม อ่าตะกี้ความคิดนั่นอยากไปอยู่ป่าอ้อยนั่นอยากได้อันน่ะ อยากได้รถไถแต่ว่าบ่ได้บ่ได้คิดว่าสิอยากสิได้ไหมปานนี้
อยากได้ บ่บ่ได้คิดว่าสิได้แบบนี้
ได้มือสองพอได้ขับไถนาได้ก็เอาบ่ตะกี้น่ะคิดไว้นะประมาณนี้เนาะ
โดย โดย แบบนั้นแหละ
อ่าแต่นี่เกินคาดบ่นี่ได้แกะกล้องเลยได้นี่ท่านได้แกะออกเลย
เกินคาดเกินเกินคาดเกินพัน
<laughs> ท่านได้จีกเจี้ยเลยได้นี่นี่ไม่ไหม้เยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ยแกะกล้องเลยเนาะ
โดย โดย โดย
อ่า โดยก็มีแต่ว่า อ่ารูรูเล่เอาบัดนี้เด้อ
โดย โดย
ก็คอยให้แล้วอันน่ะคอยเพี้ยนคอยหยังเบิ่งเอาหั้นแหล้วเวลาใช้งานก็ อ่ามีแต่ว่า อ่าตกแรงมากก็นี่แหล้วไปหาขี้ดินมานี่รถไถก็มีนะเอาไปขุดเอาในไสกันมาถมพอได้มันเพียงมันหยังนี่ก็พอได้หม่องจอดรถถกรถไถไว้
โดย โดย
อ่ามันสะอาดสะอ้าง อ่าเพิ่นก็
ก็ดีมกดีใจเพิ่นช่วยเพิ่นเหลือคือ
แน่สุดแล้ว หนึ่งในบ้านได้ได้นี่เบิดบ้านพันกว่าหลังคานี่บ่มีไผได้ได้นี่
โดย
มีแต่เจ้า
นั่นแหละขอขอบมุกขอบใจหลายๆแหละ
<laughs> โด
ผู้ใหญ่ใจดีก็เพิ่นช่วยเหลือได้ขอให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อที่ช่วยเหลือนี่แหละ
ย <laughs> เอ อ โดยโดยเพิ่นก็ เนาะอ่า
ขอขอบมุกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
โดย
มีภาพเข้มแข็งบ่ให้เจ็บให้ไข้
<laughs> เอา
เยอะๆนั่งจับเจียนี่กว่านี่
อีกละ มาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าสิพาพี่พาน้องเบิ่งเต็มระบบบาทหนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อ่าเพิ่นมาครบสุดเลยมีพวกอ่าไถ เครื่อง เนาะแล้วก็มีเสื้อผ้ามือสองแถมมานำอีกพี่น้องเอ้ย อ่าเฮือนมันก็อาจจะบ่ใหญ่แต่ว่า อ่าตามที่ห้านเพิ่นให้มาเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากได้แบบเปลี่ยนนั่นคือมันเพมันพังไปมื้อหน้าก็แม่น จังไปเฮ็ดว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่
ล่มเลยค่ะ
ลางเทื่อก็แล้วแต่สไตล์ ของคนเนาะ บางคนก็เพิ่นเฮ็ดแบบ แบบแก้ไม้แก้ตอกหรือว่ามันบ่มีอันฮาวบ่มีหยังก็มีพี่น้องเอ้ยแล้วเพิ่นก็ตามความเหมาะสมเนาะให้เพิ่นไปปรุงแต่งเอาแต่ว่าซำนี้ก็ มากับฮ้านเพิ่นก็สุดซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยถือว่า แจ๋วแล้วสุดแล้วซำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยางเยิงตีนก็แม่นของแท้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยแท้ทั้งเบิดเนาะปกติเพิ่นขายอยู่อ่าในห้างนี่ เจ็ดหมื่น ปลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันน่ะบ่เตียง อ่าเพิ่นรู้จักกับบ่เตียงเนาะอ่าเคยไปอุดหนุนเพิ่นหลายเทื่อแล้วเพิ่นก็ ลดให้บ่เตียงเหลือ หก หมื่นเจ็ดพัน บาท คันนี้พี่น้องเอ้ยรถไถคันนี้พร้อมสุดเบิดเลยเนาะรับประกันให้มีหยังไปหาเพิ่นในห้างเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยนี่รับประกันหนึ่งปีเต็มเนาะจักมันก็ทั้งจักทั้งโครงของไทยทั้งเบิดพี่น้องเอ้ย ของอันน่ะคูโบต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไปสบัดนี้มีแต่ว่า อันนั่นดูหาทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดแบบใดอยากให้พี่น้องเพิ่นเห็นเวลาหับหับนี่หับหับค้ำคูณนี่เฮ็ดแล้วเบิ่งดูเอาเฮ็ดแบบใดเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งดูเนาะอ่าเพิ่นก็หับได้พี่น้องเอ้ยเนาะหับรถใหม่นะบ้านเมืองเฮา อ่า
ทีแล้วที่โคกประเพณีอยู่ตามบ้านนอกเนี่ยมาครับห้องเอาได้รถได้ล่างมานี่ก็
ใบนี้
ที่ได้ผูกแขน
นะเออมามาพี่มาพี่เจ้า
พวกกระดุมแกนนี่
โดยโดยโดย
มีเฒ่ามีแก่มีอ้ายน้องนี่มาผูกแขนพี่มาผูกพี่น้ำคง
แขนให้ค้ำให้คุณ คุณเจ้าคุณจอมผู้มือ
โดยโดยโดย
เอาในนั้นก็ได้
ซ้ายคันมาผู้มือขวาคันอยู่เอ้ยค้ำคุณผู้เฒ่า เจ้าเพื่อนเจ้าชานคุณหลดคุณล่างไปกลางบ้านห้านหญ้ากับบ่ให้จำให้จำต่อบ่ให้ เมาให้เชไปธรรมดาให้คือบ้านคือเมืองอยู่ดีมีแห้งบ่ให้แพ้เจ้าบ่แพ้จอมบ่แพ้ลูกแพ้หลานบ่แพ้บ่ให้แพ้บ้านแพ้เมืองบ่ให้แพ้อ้ายแพ้น้องทีนี้ต่อไปมันย
โดย โดยื
นมันยืน
โอ้สาธุ
สาธุ
นี่อ่ะผูกมันมันมัน
โดย อ่า
ผูกเชือกตัวนี้มันตัวนี้ตัวนี้
โดย
เขาเคยผูกตัวนี้
นี่ครับนี่คือการจักกัน
<laughs> โดยนี่นะนี่นี่นี่เป็นนี่
ตัวนี้ผูกตัวนี้มันไฟใหม่
ถูก
จักนี่คือการคงคือการจักคือกันเด้อผู้ขอต่อแขนมือนี่มือจบมืองามมือชันวันดี เออ อ่าบ่ให้ แพ้ต่อยเพื่อนเด้เจ้าโจมเด้ทีนี้ต่อไปนะอยู่ดีไม่แห้งให้ไปปกติ บ่ให้
โดย
นั่นบ่ให้เพบ่ให้ห้างทีนี้ต่อไป
โดย
เจ้าโจมข้ามคุณ
เอาให้คนนี้ให้คนดีให้คน
อ่า
เนื้อนอกบ้านเมือง
นี้เอาดีกว่าเก่ากว่าเก่าเลยเด้อให้อยู่ดีแม่ง
อยู่ดีไม่แห้ง
เจ้าจอมขับรถขับล่างกับมวยแพ้
น้ำหอมเอา
อืม
เพื่อน
บ่ให้แพ้ให้เพื่อนแท้
ผู้เจ้าผู้จอมมาค้ำคูณค้ำหน้าคูณหลัง
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งผู้ผู้คนผู้ใหญ่ใจดีก็คือกัน
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งผู้ผู้คนเด้อให้ร่ำให้รวยตัวหน้าไปผู้ส่งเสริมให้ลูกให้หลานในรถในราง
อ่า โดย
ต่อไปเด้อให้ร่ำให้รวย
อ่า สาธุโดย โอ้อันนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิให้ทั้ง อ่าทั้งป้าทั้งลุงเนาะอ่าทั้งเพิ่นก็ ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเจ้าของรถเพิ่นแหละแต่ว่า อ้ายบ่เตียงบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปอันน่ะ
อยู่พ่อแม่เพิ่น
อยู่แต่พ่อแม่อันนี้ก็อันลุงบ่เตียงอ้าย อ้ายแม่บ่เตียงเนาะนี่ก็ป้านี่ก็เมียเพิ่น
จับอันนี้นะ
เนาะนี่นี่ก็ลูก อ่าแล้วก็แม่ของเพิ่นอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านั่นก็ลูกสาวแล้วก็ลูกเขย มาถ่าฮับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
อ่าเป็นจังไดความรู้สึก อ่า
ก็ดีใจนะ
เกินเกินคาดบ่
บ่ คาดบ่ถึงยัง
อ่าคิดบ่คิดว่าอันน่ะความคิดนี่คิดว่าสิได้ง่ายแบบนี้อยู่บ่ คิดว่าสิได้อยู่
บ่
ความพันก็ย่านบ่
บ่แบบนี้
บ่คิดแล้ว
ได้ย่านบ่ได้เพิ่นแหน่แต่ก่อน
บ่เคยบ่คิดว่าสิได้แบบนี้แหละ
อ่า อื ไปไปอยู่ป่าอ้อยกะ อ่า
ว่าอยู่บ้านอ้อยก็คิดว่าแต่พอได้กินบ่บ่คิดว่าสิได้แบบนี้แล้ว
อืมเนาะเพิ่นกะ อ่า คือคนบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าได้รถไถนี่แม่นว่าถือว่าสุดแล้วเนาะพอได้เครื่องทำมาหากินอย่างน้อยก็ไปแก้พื้นแก้รัวแก้ข้าวแก้น้ำเฮ็ดหยังก็ได้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยเป็นอันนี้ประสงค์เลย เนาะอ่าพาสมมุติว่ามันจำเป็นขมังคุ้มค่าว่านี่ก็แม่น พาอันครอบครัวแม่นไปใช้กระหุบไปได้ไปตลาดตะลีไปห้องหมอห้องหมอก็ได้แต่ว่ามันก็ช้าแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันก็อ่าได้เนาะอืม ไปให้ไปหน้าแล้วก็ แม่นแล้วฮุบไปนี่เนี่ยไปป่านอนป่านอนดงไปใช้ก็ได้ไถให้ไถนาได้
โดย
ถือว่าอันนี้ประสงค์เนาะถือว่าเป็นเป็นนานา สิ่งหนึ่งที่หลายครอบครัวก็อยากได้เนาะต้องต้องมีไว้ในครอบครัวนะ
โดย
แต่ว่าทางเพิ่นนี่ก็ยังยังบ่ได้พี่น้องเฮือนชานก็คือพี่น้องเห็นตั้งแต่ใหม่ๆแหละมาบ่เตียงมาซ่อมแซมให้ก็เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละเนาะฝากมาห้องน้ำห้องในก็มีน้ำ
โดย โดย
อ่าบาดาลต่อใส่ใดให้เรียบร้อยเนาะปิดเปิดอัตโนมัติ
โดย
ปิด บิดเอาเลยคือน้ำ อ่าบัดอันนั้นน้ำประปานี่พี่น้องนี่เนาะอ่าสะดวกสบายกว่าเก่าอยู่เนาะ
โดย
อ่า
สบายกว่าเก่า
<laughs>
ก็บ่คิดว่าสิมีในวันนี้แบบนี้ก็คิดว่าคือว่าอันแหละ ก็ว่าสิตกไปมื้อเนี่ย
ไปอยู่สวนอ้อยนะมื้ออันนั้นมื้อเท่าอันเดือนเท่าไหร่นะจะว่าจะได้
เดือนหนึ่งเจ็ดแสน
อื
พันหนึ่งเช้าห้าพัน
ม วันละยี่สิบห้าพันกีบ
โดย
วันละห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยแล้วไปฝากอยู่สวนอ้อยเนาะ
โดย
อ่าซึ่งป้าวันละห้าสิบบาทบัดซื้อข้าวกระสอบหนึงได้เท่าไหร่ครับ
สอบหนึ่งสี่แสนห้า
สี่แสนห้าคือว่าพอได้แต่ซื้อข้าวกินเนาะ
พอได้แต่ชื่อข้าว
หมุนเวียนไปสิ้นเดือนมาก็ซื้อข้าว
โดย
อื
พอแต่ชื่อให้ลูกกินข้าวปลาแดกเป็น
ม
นี่คิดก็ว่าอยากได้รถไถที่จังยามไหน
นัว
โดยโดย
ก็ว่าได้นั่นเนาะเพื่อสิได้ก็
ยันบ่มีใน
อ่า
ไม่ง่าย
วันนี้ดอก
เราเว้าเราเว้ามีอยู่ช่วงเราเว้าเฮาไปหาอยู่สวนอ้อยแล้วว่า
ยังดีแล้ว
อยากได้คำว่าได้รถไถแหละ สุดใจนะเนาะสุดใจแล้วดิ
โดยสุดใจ
พาครอบครัวมาอยู่บ้านเลยว่าซั่น
ก็มี มีครอบมีครัวพากันนั่นเลยก็
อ่า
หาอยู่หากินเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
โดยอย่างน้อยมันก็พอพอช่วยเฮาทำมาหากินได้เนาะ
โดยก็พอได้มี
อ่า
กันว่าว่าเพื่อนบ่มีไปทางใดกันยะ
ให้เห็นนะกินข้าวนี่นะ
แม่น
ไปทางใดกันย่าง
แม่น อ่าบัดนี้ทางแม่เพิ่นก็ได้ยินเนาะเพิ่นก็เลยอ่าฝากเงินมาให้ซื้อให้ในมื้อนี้เนาะ
อันนี้ โดย โดย
อ่า ก็เอาฝากให้ทางอันเจ้าแล้วก็นี่แหละอันผู้ใหญ่แม่ใหญ่นี่แหละอย่าดื้ออีละนั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลงก่อน
อ่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่
เอานมมือขึ้น
อ่านบมือเด้อเพิ่นชื่อเมใจอยู่ทางประเทศออสเตรเลียพุ่นแหละที่ช่วยเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เอ้ย สาธุ
เอาอ่า
อวยพร ขอให้กู
โดยที่เดี๋ยวเดี๋ยวเว้าทีละคนเดี๋ยวมันสิชนกันอาเจ้า
เออเออพ่อ
เอาว่าเรื่องดูตัวว่าเรื่องตัวว่าเป็นนะ
เว้าก่อนเจ้าเว้าก่อนโดย
ขอบบุญขอบคุณดิเออ
กว้างให้ความห้างมือเยอะไม่ง่ายจะดีให้มันให้ยืน ยิบดีอย่าไข่ข้าพระชาเจ้าอย่าป่วย
โดย
ไอ้เจ้าทุกข์ร่วนเสมอมันแก่จันเด้อให้ห้างให้มีบังลูกบังหลาน
โดย โดยสาธุอาเจ้าบัดนี้เจ้า
สาธุ ขอให้หั่งให้มีเด้อผู้ใหญ่ใจดีช่วยนี่แหละครอบครัวนี่แหละทุกข์ยาก
โดย
มาหลายผ้าหลายปีแหละก็แต่ลูกน้อยๆแหละ
อ่า
ประกันหาบ่คิดว่าสิมีในวัดนี้
สำหรับความฝันเนาะอ่า
โดยคำว่าความพันนี่แหละแม่ใหญ่ใจดีช่วยเหลือนี่แหละขอให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้าขอ
<laughs>
ให้ไล่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยอ่าสาธุอัพให้ทั้งแม่ป้าแม่ย่าเพิ่นอวยพรให้แน่เนาะ
เนี่ยลูกไผ่เพิ่นไปหาเงินหาคำเพิ่นหาไปร่ำเพิ่นด้วยเออเพิ่นง่ายใจเอ้ยหา
โดย อืม
อันนี้ให้เพิ่นอยู่ดีแม่งให้มันให้ยืน ข้าวเอ้ยเป็นให้ลาเป็นเด้อ
โดย โดยอืม
ก็อันเคยลูกเคยเจ้าลูกไผ่ลูกงางนี่หาเงินหาคำไป
โดย โดย
ไปเลี้ยงจะเลี้ยงลูก
อืม
บ่
อืม
พ่อแม่กับบ่มีพ่อแม่กับทุกอย่างกับบ่กุ้มเออ
ต่างคนต่างบ่มีเนาะอ่า
พ่อแม่กับบ่มีชักหงาวิยังคือกันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
บ่กุ้มลูกกุ้มเจ้าให้ลูกไปเขื่อนน้อยเขื่อนใหญ่เพื่อเลี้ยงลูกเขาช่วยกันกับพ่อกับแม่เยอะไปแก่ชาจุ
อืม โดยโดยโดยสาธุเอาบัดนี้ก็ ทางอันนั้นเมเมเจ้าเนาะเมเพิ่นแท้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวอันอัน
เออ เออโดย
มาเอาไม้ให้แล้วเอาไม้หนีบแต่คอแล้วให้แล้วอวยพรให้แน่
อย่ามาในตู้
อ่าลูกได้เนาะเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยอ่าเราก็มายินดีนำลูกเอ้า
อ่าสู้ๆให้
ในตู้
อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืนให้ร่ำให้รวย
<laughs> โดย
เด้อสิ่งนี้ต่อไปเห็นไหนชกงูลูกหลานผู้ดีอันเนี่ย
โดย
แม่ใหญ่ใจดีใช่ไหม
โดยเออเอาผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะอ่า
เออ เออ ไหนบุจักแล้วบุจักความเมาแหละเนาะของคนเฒ่า
เออ บ่เป็นหยังมีแต่อวยพรให้เพิ่นเนี่ยมันดีมันงามหั่นแล้วเนาะอ่า
เออให้ ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีแล้วให้มันให้ยืน ให้หาเงินหาคำก็ให้
โดย
หังให้มีให้ได้พึ่งได้อิงไปเมื่อหน้า มีไงจะดีแกยังได้อ่ะตรงนี้แหละ
โดย อ่า สาธุโดยโดยโดย
อืม
อ่า เอาก็มีแต่ว่าบัดนี้ก็เพิ่นซื้อให้ แล้วก็เพี้ยนเอาเด้อเบิ่งแยงเอานั่นแหละเออคอยใช้คอยอันนั้นอ่ามีหยังก็
โดย โดย
รวมอย่าง
อ่าแม่นมีหยังมันก็เบิ่งดูแลเอาหั้นแหล้วเนาะของเจ้าของแล้วบัดนี้เพื่อสิได้นี่ก็บ่ได้แม่นง่ายๆได้บัดนี้เออ
โดย โดย สาธุแหละ
โดยหามานี่ก็เป็นสิบๆปีแต่ยังบ่ได้เนาะทั้งไปไทยไปลาวก็ไปเบิดแล้ว
เลยบ่ได้แล้ว ไปไทยไปลาวก็
เอ อ
พอได้แต่กินพอได้แต่จ่ายเล็กน้อยนี่แหละ
โดย
เลี้ยงลูก
พยายามเพิ่น
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซื้อข้าวให้ลูกกินยังสิบ่กุ้มเลยเนาะ
เลย พอชื่อข้าวให้ลูกกินก็ยังชีบ่กุ้มเงินก็ออกมา
อื ม
ได้แต่ด้ามด้านน้ำใดเพราะไปจ่ายค่าข้าวค่าอยู่ค่ากิน
โดยโดยโดย
นี่จะได้เพิ่นมาช่วยมาเรือเลยกะ จังพอได้กินชำนี่ชำบ้านชำเมืองพอมีน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละ
โดย
มีหน้ามีตา
แต่กี้กะพอใช้น้ำบ้านน้ำเมืองมันยังก็ดี
โดย อ่า อย่างน้อยก็ พอขึ้นมาชำบ้านชำเมืองก็ยังดีเนาะอ่าพอ
เออ เลยแต่ ชำบ้านชำเมืองนี่ก็มีรถมีร่างชำบ้านชำเมืองนี่ก็มีแฮงก็มีกำลังใจ
โดย อืม
ได้ชำบ้านชำเมืองเลยก็บ่ได้ประมาทญาติคุณทั้งนั้นทั้งนี้
โดย โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงคือว่าอันเนี่ย
โดยเอ้าก็มีแต่ว่าอ่ามีแต่ใดก็เบิ่งแยงเอาแล้วบัดนี้เนาะแล้วก็เพิ่นเพียรเอาแหละภาษาบ้านๆเฮาก็แม่น
เลย
อ่าเราคอยมีหยังก็เนาะอ่าอย่ามันหักมันเพเผื่อมันเพมาเนี่ยก็
เลย
อ่าเพื่อสิได้ใหม่ก็บ่แม่นง่ายๆเดะเพื่อเพิ่นสิได้คันหนึ่งนี่ก็หกหมื่น
เลย
เจ็ดหมื่นบาทเนาะ
เลย
อ่าถ้าว่าเป็นเพี้ยนเนี่ยนี่ก็อ่าระดับหกเจ็ดปีนี่ยังบ่ได้ต้องมันพี่น้องเอ้ย
เลย
อ่าทับธรรมดานี่คือรถบ่เตียงนี่ก็สิบกว่าปีแล้วยังบ่ได้
เลย
ซ่อมบ่ได้หยังมันมีแต่เปลี่ยนลิ้นเปลี่ยนหยัง
เนาะ
แม่น
บ่ได้นั่นดอกพอไปมาทั้งหันทั้งนี้เจ็บเป็นเอ็นอุ่น
แม่น แม่นพอได้ไปหั่นไปนี่เนาะพาครอบครัวลูกเต้ากับครอบครัวหลาย
พอได้ไปพาครอบครัวไป เลย
อ่าโดยโดยเอาจังซั่นน่ะเด้อค่อยไปป้าเด้อซะบัดนี้เด้อเด้อป้าเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะให้ค้ำคูณเด้อบัดนี้เด้อโดย
เลยขอบขอบใจหลายๆ สาธุ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นที่เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็อ่าขอบใจเนาะทั้งน้องคือกันมาบริใส่บุญมาจับกล้องให้ มื้อนี้ก็พี่น้องก็อยู่เบื้องหลังเนาะ อ่าก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใหม่เอี่ยมแกะกล่อง เป็นเคสแรกที่บ่เตียงซื้อรถไถมาให้หรือว่ารถอีแตนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเมตใจหลายๆพี่น้องอยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะเพิ่นที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจงามประเสริฐอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากเงินมาให้บ่เตียง ซื้อรถไถเนาะมาให้ทางครอบครัวหรือว่าลูกเอื้อยลูกน้องกับบ่เตียงนั่นแหละเนาะเป็นเพิ่นเป็นซักว่าอ้ายเนาะเป็นลูกลุงพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เตียงไปถ่ายคลิปเพิ่นไปเยี่ยมนั่นแหละพี่น้องอยู่ป่าอ้อยเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเฝ้าป่าอ้อยคือบ่าวลำเพิ่นตั้งแต่ก่อนนั่นแหละ บัดนี้เพิ่นก็อ่าเห็นเนาะเพิ่นก็ อ่าด้วยอีดูสงสารว่าป้า บ่เตียงก็คือไปซอยแต่คนอื่นแล้วก็บัดพี่น้องเจ้าของคือยังบ่ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้องบ่เตียงก็ที่ว่าหนักๆแน่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้เนาะเพิ่นก็บ่ได้ซอยคนอื่นเลยให้ซอยแต่ครอบครัวอ้ายบ่เตียงคนเดียวโอ้ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งแม่ใจหลายๆขอให้แม่และครอบครัวจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่ามาเบียดเนาะขี้เดียดจังไรอย่าให้มาใกล้ทั้งพ่อแม่และครอบครัวเบิดจุคู่จุคนแหละเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีแต่โชคลาภโชคมานตลอดปีและตลอดไปสาธุเด้อแม่เด้อเนาะ อ้าวสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะไปพบไปพ้อกันมื้อหน้ามื้อในอีกเด้อพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้บ่เตียงไปก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดีพี่น้องบ๊ายบายเนาะภาพมันก็อาจจะหกๆแน่บ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดทุกผู้ทุกคน